มาแล้วแฟชั่นแม่ชมพู่แต่งชุดนี้ร้องลั่นกางเกงอีหยังวะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่น่ารักและอบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวของซุปตาตัวแม่อย่างสาวชมพู่อารยากับสามีนักธุรกิจหมื่นล้านอย่างน็อตวิศรุตและหลังจากที่ได้ใช้ชีวิตคู่กัน ตอนนี้ก็ได้มีโซ่ทองคล้องใจอย่างน้องสายฟ้าและน้องพายุ ที่กำลังอยู่ในวัยน่ารักและเป็นขวัญใจของชาวโซเชียลทั้งประเทศและแน่นอนว่าสาวชมพู่นั้นสวยยืนหนึ่งในเรื่องของแฟชั่นการแต่งตัว ที่จัดว่าอินเทรนด์แถมยังทันสมัย อย่างล่าสุดการแต่งตัวของแม่ชมก็เรียกเสียงฮือฮาไม่น้อย เมื่อสาวชมพู่นั้นหยิบชุดจากแบรนด์ดัง อย่างหลุยส์วิตตองมาใส่เป็นกางเกงที่แยกร่างได้เป็น2ส่วน คือเป็นได้ทั้งกางเกงขาสั้นและกางเกงขายาวในตัว โดยแฟชั่นชุดนี้มาในโทนสีดำมีลายเส้นสีขาว เพิ่มความเก๋ด้วยแว่นตากรอบห้าเหลี่ยมและกระเป๋าสะพายสีขาวส่วนรองเท้านั้น เลือกเป็นรองเท้าสนีกเกอร์สีขาวนั่นเองล่ะค่ะ